กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ วิธีตรวจหาดาวว่าวไม่ใช่เรื่องยากครับ คุณตาพักเนี่ยได้เล่าว่าให้กำมือยื่นไปข้างหน้า คว่ำมือเหยียดนิ้วหัวแม่มือลง ให้ติดเส้นขอบฟ้า ตรงปลายนิ้วชี้ที่ชี้ขึ้นบน กวาดไปพบกลุ่มดาวโดดเด่น เห็นแสงจ้าสี่ดวง โชติจรัสมีดวงน้อยอ่อนแสงแอบอยู่ข้างๆ นั่นแหละครับ ก็คือกลุ่มดาวว่าว ปกติดาวว่าวจะเดินเกาะขอบฟ้าทางทิศใต้ ถ้าฟ้าแจ่มจะมองเห็นเกือบทุกคืนในหน้าเดินเรือ ลักษณะดาวว่าวที่ปรากฏช่วงหัวค่ำเอียงซ้าย เที่ยงคืนตรง ครึ่งคืนไปแล้วเอียงขวา ชาวเรือจะดูดาวว่าวเป็นหลักเพื่อบอกทิศทาง ส่วนดาวเหนือดูยาก ร้อยคนเนี่ยจะดูได้สิบคน แถมยังลิบหรี่อ่อนแสง เวลาอากาศไม่ดีพานไม่เห็นดาวเหนือเอาง่ายๆ การหาทิศเหนือเนี่ยจึงต้องเริ่มจากการสังเกตดาวว่าวทางทิศใต้ แล้วก็ค่อยๆกำหนดหาทิศเหนือทีหลัง แต่ถ้าต้องการสังเกตเฉพาะเจาะจงไปยังทิศเหนือเนี่ยก็ยังมีดาวจระเข้เป็นหมายสำคัญ ดาวจระเข้สี่เดือนจะเปลี่ยนตำแหน่งอย่างชัดเจนหนึ่งครั้ง ยังมีดาวอีกดวงหนึ่งครับ ชาวเรือเรียกกันว่าดาวเรือเสีย ซึ่งเห็นแล้วเนี่ยมักจะสับสนคิดว่าเป็นดาวรุ่งหรือว่าดาวพระศุกร์ รีบออกเดินเรือนึกว่าใกล้สว่าง แต่รอเท่าไหร่แล้วเนี่ยฟ้าก็ไม่สว่างนะฟ้าก็ไม่สางสักที ดาวดวงนี้สว่างโชติคล้ายดาวรุ่ง แต่สุกก่ำน้อยกว่า เป็นไปได้ว่าดาวเรือเสียเนี่ยอาจจะหมายถึงดาวพระเคราะห์ดวงอื่นๆ เช่นดาวพฤหัสนะครับ ที่มีความสว่างคล้ายๆกัน บางฤดูเนี่ยขึ้นให้เห็นตั้งแต่หัวค่ำยันเช้า ใครดูดาวไม่แม่นเนี่ยก็จะถูกท่านจูปิเตอร์หลอกนะเขาบอกต้มเสียสุกไปนะส่วนดาวอื่นๆที่คนเดินเรือดูบ่อยๆเนี่ยยังมีดาวหมาดาวรุ่ง และก็ดาวประจำเมือง ดาวหมาอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ใต้ดาวหมามีดาวจระเข้เมื่อสอบถามเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยนะก็น่าจะเป็นนักษัตรนะครับที่ปรากฏในกลุ่มดาวนี้ ดาวรุ่งครับ ขึ้นตอนใกล้สว่างคือดาวพระศุกร์ดาวประจำเมืองขึ้นทางทิศตะวันออก เดินให้เห็นทั้งคืน ถ้าเมฆฝนมากจะเห็นวับวับแวบแวบสืบถามดูแล้วเนี่ยดาวประจำเมืองก็ไม่ได้หมายถึงดาวรุ่งหรือดาวพระศุกร์มองเห็นตอนใกล้เช้ากับหัวค่ำเพียงดวงเดียว แต่ยังหมายถึงดาวเคราะห์สว่างดวงอื่นๆ ดังเช่นดาวพฤหัสบดี ซึ่งในปีพุทธศักราช สองห้าสี่สอง โคจรไปพร้อมกับกลุ่มดาวราศีเมษ หรือบางทีดาวศุกร์สว่างที่เห็นก็อาจจะเป็นดาวเสาร์ ที่มีความสว่างน้อยมาอีกด้วยก็ได้นะตำราดูดาวของคุณตาพักเนี่ยยังมีรายละเอียดยิบย่อยอีกมากมายนะฮะโดยเฉพาะการใช้เป็นหมายกลางทะเลลึก โดยสังเกตมุมของดาวสามดวงที่มาตัดกันพร้อมกับแนวทิวเขาและการสังเกตกระแสลมท่านบอกว่ากระทั่งทำของตกก็สามารถกลับไปงมได้ถูกในวันรุ่งขึ้น วิชาของตาเนี่ยถ้าจะ ถ้าจะหายน่าจะน่าจะหมดสิ้นไปกับตัวคุณตาเองนะคุณตาก็บอกเช่นนั้นนะครับแล้วก็เท่าที่ถามมาเนี่ยคนบ้านคุณตาในวัยหกสิบเจ็ดกว่าปีกว่าๆเนี่ย นะ ก็ไม่มีใครดูดาวรู้จักดวงดาว ได้แม่นยำอย่างคุณตาพักอีกแล้ว
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ